ทุกคนคะออมเพิ่งสังเกตค่ะว่า ออมเนี่ยเพื่อนเพิ่งชวนมานะคะ คือโหมด rank draft pick ban 10 ตัว ไม่มั่นใจว่ามันสามารถเลือกได้หรือเปล่าว่าแบน กี่ตัว แบน6แบน10อันนี้ไม่มั่นใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกออมได้นะ ไม่มั่นใจอ่ะ อันนี้อาจจะแบน10ตัวหรือเปล่า แบบล็อกฮีโร่10ตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแบนที่เยอะ จริงด้วยทุกคนนี่ไง คือเราเปิดมานะคะ เราก็จะ นี่เลย เลือกก่อนเลย ที่จริงไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะ เหมือนให้เพื่อนรู้ว่า เราจะเล่น ฮีโร่เล่นตำแหน่งไหนอะค่ะ ก็สามารถแบบระบุไปได้ก่อน
Your team is banning.
แล้วทีนี้ก็ เนี่ย เลือดฝั่ง ตรงนี้นะคะ 3 ฝั่งละ3แล้วก็แบน2 รอบค่ะ
Please ban a hero.
รอบแรกกับรอบ2เอาเรื่อง มันก็แบนได้หลายตัวนะ นี่แบนไปเลย คาริต้า ตัว เคาน์เตอร์
Your team is picking.
โอเดต ทุกคนเขาเปลี่ยนใหม่เหรอหรือว่าสามารถเลือกได้ อันนี้ไม่มั่นใจนะคะ มา เขาบอกให้โชว์ไว้ก่อน ออมเล่นโอเดตแล้วกัน
Gaze upon the edge of the void.
The enemy is picking.
คนสุดท้ายเลยโอเดต ก็เพื่อนๆเคยเล่นโหมด แบบนี้โหมดแรงที่แบน10หรือเปล่าหรือยังค่ะ ถ้าเคยแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกับออมได้นะ ว่าเป็นยังไง ว่า ออมเล่นประมาณ 2-3 รอบ
花火参上。
แล้ว
Your team is picking.
อันนี้ก็ ถ้าบอกว่า
Love outshines the golden crown.
ดีไหมก็ ดีแหละ มันก็ได้แบนหลายๆตัวที่เราอยากแบน ค่ะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสสูงที่
The enemy is picking.
แบบเราจะโดน ฝั่งตรงข้ามแบนฮีโร่ของเรานะคะ อย่างเช่น ซีซีกับ แองเจล่านะคะ ที่ออมเล่นก็โดนแบนไปแล้ว
Let's get this over with.
ก็ค่อน ข้างน่ากลัวอยู่
I'm starting to get bored.
นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รอบนี้ก็เอาโอเดต
The Dragonborn is back!
มานะคะ
Your team is picking.
โอ้โห ดูข้างบน เขาแบนกันแบบ
I hope they're stronger than me.
แบนกันฉ่ำเลยนะคะ โอ้
For honor!
ฝั่งนั้นที่ออมกลัว
The enemy is picking.
ฮานาบิเพราะว่า มันมี skill ติดตัวก็คือ ไม่สามารถยืดขาฮานาบิได้นะคะ ปากิโต้
A punch for a punch.
มาลองดูกันค่ะ ว่า จะ ออมเอาชาล้างมานะคะ เนี่ยตัวนี้ กันแบบจูล่งงัด แล้วกัน มาพบกับโอเต็ดอีกแล้วนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อโอเด็ดนะ มาไต่แรงกันจ้า ฝั่งนั้น จริงๆก็มีแต่ตัวเคาน์เตอร์โอเด็ดเท่านั้นเองนะคะ แต่เราก็เลยเอาแบบชาล้างมา เพื่อการชูโล่งกัน ฮานาบิได้อยู่เพราะฮานาบิยึดขาได้นะคะ ตอนนี้ออมก็อยู่ที่เมืองขอนแก่นประเทศไทยอันดับหนึ่ง ก็ยังไม่อยู่ที่ไหนค่ะ อยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ เพราะมันน่าจะไม่มีใครเล่นนะคะ จังหวัด
Welcome to Mobile Legends!
มา ไปจ้า ก็
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
กด skill 2 เลยนะคะ ต่อไป ก
Smash them!
็
All troops deployed!
จริงๆเราช่วยเพื่อนฟาร์มก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ creep นะคะ ช่วงนี้แบบ เล่น CC สลับกับ โอเดต แองเจล่าด้วยก็แบบอาจจะแบบงงๆกับ skill นิดนึง ต้องปรับหน่อย เนาะ พระเอกของเรามาแล้ว ไท เกียวนะคะ
The best comes with surprise.
ไทเกียวเป็นแทงที่ ถ้ารวบดีๆเนี่ย ตายเรียบมาบอกเลย ฝั่งศัตรูก็คือไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
Initiate retreat! You become what you believe in. Launch attack!
เฮ้ย เราโอ้เพื่อนได้
This sword is a gift.
เอื้อ
Initiate retreat! Okay.
วีล่าง ล่างต้องการความช่วยเหลือด่วน
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
โอ้ย โอ้
That was amazing!
ได้ด้วย
That was amazing!
เฮ้ย
Understood.
นี่ยึด ของ
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
จะไปไหนจ้า
It is beautiful.
อุ้ย เอื้อ
An enemy has been slain.
อุ้ย อุ้ย
Ally has been slain.
ตาย อู้
You have been slain.
อุ้ย
No.
แหวนแหวนหวานหวาน เอามีเกาะอีก อุ้ยนิดเดียว ไม่น่ารอด
Ally has been slain.
มันเยอะ
Thank you.
โอเคขอสี่ก่อนแล้วกัน
Attack the turtle.
Gather at the turtle!
เดี๋ยวค่อยไปแจม
Okay.
ตายหนึ่งเลยทุกคน
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
เอา เอื้อ
Gather at the turtle! Understood.
ยึด ยึดไม่โดน
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
อู้ได้ด้วย ไปบน อุ้ย โอเค เสีย skill ฟรี
Understood.
แต่ไม่เป็นไรค่ะ cooldown ไหวอยู่
Request backup. Initiate retreat. Okay.
ไปอยู่เลนเราดีกว่า
Initiate retreat.
โอ้โห เอื้อ เจ็บ
Don't tell anybody that I can't swim.
มันเจ็บจริงๆ อุ้ยบน
Need assistance.
ไปล่างดีกว่า
Okay.
เอื้อ ทำไมล่างโล่งโจ้งแบบนั้นล่ะ เฮ้ย
The river, the bushes, the rocks, all make me feel so alive.
อุ้ย ใช้ทุกอย่างนะคะเมื่อกี้ อุ้ย
The best
Killing spree!
comes with surprise.
ไม่มีใครอยู่แถวนี้
Initiate retreat. Shut down. Enemy killing.
อุ้ยตาย
Enemy double kill. You have slain an enemy.
อุ้ย cooldown พอดี เรา cooldown พอดี โอ้โห ล่าง รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ
Our turret has been destroyed.
นั่นไง มาแล้ว
Gather at the turtle!
The river, the bushes, the rocks, all make me feel so alive.
จูลงตาย
Just you have slain an enemy.
ตายในกล่อง งงดีมาได้ไง
Request backup. Request backup.
อาจารย์อี ไม่ต้องทำอะไรเลย
Enemy unstoppable.
เราจะเกิดก่อนจูลงไหมเนี่ย
An ally has slain the turtle.
โอ้เพื่อนได้ด้วย
You become what you believe in.
สุดยอด โอเค แตก เอ้า ไม่แต
Initiate retreat.
ก
Understood.
นึกว่าจะแตก ไปแล้ว
Request backup. Okay.
โอ้โห ล่าง
Ally has been slain. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Backup.
เออ บ้านเรา จะแตกกัน
An enemy Our turret has been destroyed.
หมด
Shut down. Double kill.
เออ
Don't tell anybody that I can't swim. Our turret is under attack.
ไม่เป็นไร ช่วยล่างก่อน
Your team destroyed a turret.
จะมีใครฟังอุ๊ย
Initiate retreat.
เฮ้ย ตายแน่ๆเลย
The melody of swans.
อุ้ย มีใครพัง
Have been slain.
เพื่อ โอ้โห
Has been slain. Ally has been enemy request backup. Enemy
Understood.
Well played.
ตายหมดเลย
Initiate retreat. Our turret is under attack.
โอ้โหจู ลง
Our turret has been killing spree.
ดันบ้านชิวๆ บ้านจะแตกหมดแล้ว
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Gather at the turtle!
Attack the turtle.
โอ้โห ผ่านไป7นาที ป้อมรอเกี้ยง เลือกโคตรแรง
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
An ally has slain the turtle.
อือหือ
Your team destroyed a turret. Has been slain.
โอ้
Initiate retreat.
ลงได้แล้วเห รอ
You have slain an enemy.
Is worthy of
โอ้โห
any adventure.
ตัวนี้แบบ เอาเรื่อง
Our turret is under attack.
มาจ้า เราก็จะตายแล้วเนี่ย แต่อยากได้ป้อมอ่ะ
Mega kill!
นอก
Initiate retreat!
ป้อมต้องแต ก
Your team destroyed a turret!
Our turret
Has been destroyed.
แค่นี้ต้องชำระ แค่นี้ต้องชำระทุกคน นี
Your team destroyed a turret!
่
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
เราได้ป้อมกลับมาแล้ว
It is beautiful.
Initiate retreat! Okay.
เราจะลงวิ่งวิ่งเล่นเหมือนเพื่อนเลย
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
อุ้ยตายนะ
You have slain an enemy! Ally has been slain.
ตายนะ โอ้โหเลือด กลับบ้านก่อนดีไหม
Unstoppable! Shut down! An enemy has been slain.
อุ้ย กลับดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราต้องกลับบ้าน
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
Gather up the Lord!
Okay.
The best comes with surprise.
เพื่อนจะเอาหลอด อีกแล้ว
Attack the Lord.
The river, the bushes, the rocks,
Initiate retreat!
all make me feel so alive.
อุ้ยจูลง
Initiate retreat!
Have you ever seen the dawn of Swan Lake? It is beautiful.
Initiate retreat! Initiate retreat! Slain.
ตาย
To the castle.
กลางลมไม่ทัน
Now.
โอ้ยมันเยอะเกินโอ้รวบสวยมาก
Ally has been slain.
รวบสวยมาก
Initiate retreat!
เมื่อกี้แอบชะล่าใจไปนิดนึงนะคะ
An enemy has been slain. Ally has been slain.
ตายเลยมันเยอะเกิน
Your team destroyed a turret.
เพื่อป้อมตาย
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
เพื่อน อยากให้เราเอา flicker เหรอ
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
วาร์ปกลับบ้านอีกแล้ว
Launch attack! The enemy has slain Lord. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Flicker ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่โอเด
Don't tell anybody that I can't swim.
บ้านนี้ป้อมนี้ต้องแตก
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
Your team destroyed a turret.
แต่เอื้อหลอดมาต้องพยายาม อยู่
You become what you believe in.
กำลังพยายามอยู่หลังไทเกียว
An ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
โอ้โห
Slain. Initiate retreat.
ว้าวเราจะตายกันหมด
You have slain an enemy.
โอ้โหเฮ้ย
Initiate retreat.
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
Our inhibitor turret is under attack.
เออตาย
Lancelot,
โอ้ยเพื่อนเราตาย
I feel cold.
โอ้ my god
Our turret has been destroyed. Enemy triple kill.
ตายหมดเลย
Well played. Our turret has been destroyed.
สวยแล้ว
Launch attack! Our turret has been destroyed.
15 วิครั้ง
Our base is under attack.
น่าจะได้อยู่สถานการณ์เริ่มพลิกผัน
This sword is a gift.
เออ
Shut down.
โอ้โหโคตรแรง
True love is worth an adventure,
โอ้โห
Initiate retreat.
isn't it?
You have slain an enemy.
อุ้ยเกือบตาย
An enemy has been slain. Double kill.
โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
An enemy has been slain.
ตายหมดเลย
Wipe out. Push first.
โอเค ทางสะดวกนะคะ อีก10วิ
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
จะทันไหม
Your team destroyed a turret.
อย่าตายหมดนะ
Initiate retreat. An ally has been
เออ
Enemy
เออ
Initiate retreat.
เอาแล้ว
The melody of swans!
Killing spree.
เออ โอ้โห
Initiate retreat.
อย่าสลัดหนีก่อน เกือบตาย
Request backup.
ดีนะเรามีชาล้าง
Understood.
จูลงมาแบบไม่ใยดีเลยอะ
Battle spell is ready.
วิ่งนะคะไม่วาร์ปเดี๋ยวจะตกเป็นเป้านิ่ง
Launch attack.
ตั้งสติแป๊บทำไงดี
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
Request backup.
เออ
Ally has been slain. An enemy has been slain.
อย่า ตายหมดนะ
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
อุ๊ย
Double kill.
อุ๊ย
Initiate retreat.
อุ้ย
Mega kill.
ทันพอดี <laughs> ดีนะเมื่อกี้ มาหาเราพอดี ใครอยู่ จูลง ชอบงัดใช่ไหม 10วิโอ้โห
Unstoppable!
อุ้ย
Ally has been slain.
เฮ้ยชี
You become what you believe in.
3 2 1 โอ้โห ทุกคน
Victory!
ปรบมือให้ตัวเอง และเพื่อนในทีมที่กัดฟันสู้ โอ้โห เกลือ เกือบตุย สุดยอด
No challenge too big, no smile too small for
สุดยอดจริง เนี่ยออมไม่มั่นใจว่าแรงมันสามารถเลือกได้ด้วยหรอ ก็ไม่นะ เมื่อกี้ เล่น แบบ แบน10อะทุกคน งงมาก โอเคค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ การไต่แรงของออม
Let's hear from the crowd. Make some noise for yours truly.
ในการแบนฮีโร่10ตัว โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ว่าจะ ได้เล่นแบบนี้อีกหรือเปล่า โอเคค่ะ ไปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า